เช็ดตัวนะ นะ
กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน
อ๋อ
หืม ไม่ไข้ไหม ไอ้คนเก่งไม่มีไข้เลย ฮะไม่มีไข้เลย ฮะเก็บ เก็บเหรอลูก เก็บเหรอเก็บขาเหรอ เก็บขาไหม เก็บขาไหม เนี่ยเก็บขาไหมลูก หืม
เจ็บไหมบอกพ่อสิ
เก็บไหม หนูเก็บขาไหม
แม่จ๋าเช็ดตัวให้
ฮะเดี๋ยวเช็ดตัวแล้วนอนนะ หืม เก่งมากเลย ไม่เป็นไข้เลย แต่ยกขาไม่ขึ้นเลยเหรอลูกโอ้ยน่าสงสารจังเลย น่าสงสารหนูจังเลย สงสารเนเน่ หนูต้องฉีดวัคซีนนะรู้ไหม เนาะ เพื่อสุขภาพของหนู ทนเจ็บเอาวันสองวันนะลูกนะ โอเค โอเคไม่เจ็บแล้วเนเน่คนเก่ง เนเน่คนเก่งเจ็บไหม สงสัยเจ็บหน้าขาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นฉีด2 เข็ม สะอื้อเปล่าลูก กินน้ำแล้วมั้ย เก่งมาก เก่งมาก มีไข้ไหมเดี๋ยวพ่อไปซื้อ แผ่นนี่มาให้นะ แผ่นหอมแล้วก็แผ่นลดไข้นะเผื่อไข้ตอนกลางคืน ฮะ จะไข้ไหมตอนกลางคืนไม่ไข้หรอก นี่แข็งแรง ยกตีนยกตีนยกตีนให้พ่อดูดิ ยกตีนให้พ่อดูดิ ยกตีนยกตีนดูดิเจ็บไหม เจ็บไหมยกตีนยกตีนนะ ฮะ
พ่อ
ตีนไม่ยกเลย
เอาเสื้อไปตากตรงนั้นทำไม
มันเปียกแล้วมันขึ้นลา
เออใช่ หน้าฝน
สงสัยไม่ยกตีนเลยเฮ้ย
เออปวด
เจ็บตีน
เจ็บปวดรวดร้าว
<laughs> เจ็บปวดรวดร้าวเหรอ ต้องคอยเอาใจเหรอ
ใช่ เข้าใจให้มาก
เจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าวโอเคไปก่อนบ๊ายบายเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวเช็ดตัวนะ
ๆบ๊ายบา ย
โอเค
จ้า
พ่อฉีดวัคซีนแล้วเพิ่นกะมาอาบน้ำแล้วพี่น้องแต่ว่า
บ่มีไข้
สิเช็ดตัวให้เพิ่นก่อนขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงนี่ครับผมไปก่อนสวัสดีครับ